ใครต้องสั่ง อร่อยไหม Your
Said you were gonna get linguine and you did.
that your one <laughs> คิดว่ากินคนเดียว วันเกิดลุงฝรั่ง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายญาติสนิทมิตรสหายท่านผู้ชมที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมเด้อจ้าเด้อตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงเหมือนเดิมจ้าก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องคือว่าวันเกิดคุณเรสอายุ 79 ปียายแมวก็เลยว่าจะทำวิดีโอเก็บไว้ให้ลูกหลานได้รับชม
ที่เก่ากี่ปีกี่ปีก็ร้านอาหารเดิม
ก็เลยเอามาแบ่งให้พี่น้องได้รับชมเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็
10 minute early
ติดตามกันไปเด้อจ้า
กินเลย
ยายแมวจะกินเผื่อทุกคนเด้อจ้า ร้านโปรดแก 50 กว่าปีที่แล้วก็มาเหมือนเดิม ยังไม่เปิดเหรอ มาเร็วเกิน วะสันเบพี่น้องวะสันเบเด้อเนี่ย กี่ปีกี่ปีแกก็จะมาร้านเดิมแกนี่ Why we sit outside we not cold เหรอ แล้ว เขาก็มีหมองให้ฟิงไฟอยู่ดอกเว้ยเนาะสู แล้วก็โต๊ะเก่าอีก อ๋อ that one anywhere
First choice.
<laughs> Take care of him นะ Every time <laughs> ดูแล Next to your dad okay I sit next my brother <laughs> my son the law brother the law my son the law คนเริ่มมาเยอะแล้ว
Tom's coming.
Coming now. <laughs>
Settle down.
ลูกสาวถอดเสื้อแจ็คเก็ตแล้ว เอาทุกคนถอดเพราะว่ามันน้ำมันจะกระเด็นแล้ว ไปจ้าดูแลกันไป
Don't want lemon?
ก็ดูแลพ่อเขาดีนะเนี่ยน่ารักนะเนี่ยลูกสาวเนี่ย พ่อดีอยู่
Butter knife.
ทำไมไม่ต้องใช้แอปเลยอะ ลูกสาวฉันไม่ต้องใช้แอปเลยอะ ไม่เหมือนแม่ <laughs> แม่ต้องใช้แอป
I love these tentacles. <laughs>
มีแอบถ่ายมีแอบถ่ายเอา ถ่ายซ้อนถ่ายเอา <laughs> คนถ่าย
Moment of truth.
คนโดนแอบ ถ่าย
Still good? Still the same? Amazing.
<laughs> แกล้งพ่อ มาถ่ายความมืดให้ดูตอนนี้ ความสวยก็ไปอีกแบบเนาะพี่น้องเอาตอนนี้มืดละ ถ่ายร้านอาหารให้ดูนะคะ โอ้ยเสียงน้ำทะเลก็ มีความสุขจังเลยยายแมวชอบเสียงน้ำทะเลถ่ายจากข้างนอก
It's like an event. Yeah, it's nice. It's a good day out for everyone.
แอบ ถ่ายแอบถ่ายคุยธุรกิจกันละ
Yeah. It doesn't cost us anything. We just like collaborate with other small businesses and stuff.
ระหว่างรออีก
Is Jem still working?
Mm, yeah.
คอร์สหนึ่ง
Wednesdays.
main course
Jem, Marina, Lynn, my other Thai friend.
กิน first course ไปแล้วตอนนี้รอ main course พี่น้อง
Haven't met yet.
Maybe once.
Mm.
Marina's our graphic designer.
Are you all going to be there tomorrow?
Yeah. Lynn is.
Yeah, Lynn's working.
อาหารแมว
Marina's
Yeah. <laughs> Me and you.
<laughs> คิดว่ากินคนเดียว
กินคนเดียว
เหรอ ของเธอเหรอ
กินหอย หอยสด
What's that?
No, you
Crab pasta.
Pasta, green pasta.
Crab.
Crab.
Yeah.
พอขำบอกไม่กินหอยนะแสดงว่าฟังออกแล้วเนี่ย Dad said you were gonna get linguine and you did.
Your that your one <laughs> that birthday man. What's that the late? What your dinner?
Snapper.
Or snapper?
I want some chips.
อ่ะของโปรดของโปรดอ่ะดิ้ง ของโปรดเนี่ยนะ มาทีไรต้องสั่ง อร่อยไหม อ่านเมนูยังไม่จบสิ้นนะ
That's the reception when you come in.
แอบถ่ายลูกเขยพี่น้อง
It's the reception.
มีความแอบถ่าย มีความแอบถ่ายพี่น้อง แอบถ่ายแอบถ่าย โอเค <laughs> กลับแล้วจ้า บางคนก็จะถามเด้ว่าทำไมลูกชายไม่มา พอดีลูกชายลางานไม่ได้จ้าพี่น้อง <laughs> โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า
Said you were gonna get
That your one. <laughs> That birthday. อร่อยไหม มีแอบถ่ายมีอะไรต้องสั่ง อร่อยไหม Your
Said you were gonna get
That your one. <laughs> คิดว่ากินคนเดียว วันเกิดลุงฝรั่ง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายญาติสนิทมิตรสหายท่านผู้ชมที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมเลยจ้าเด้อตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงเหมือนเดิมจ้าก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องคือว่าวันเกิดคุณเรสอายุ 79 ปียายแมวก็เลยว่าจะทำวิดีโอเก็บไว้ให้ลูกหลานได้รับชม
ที่เก่ากี่ปีกี่ปีก็ร้านอาหารเดิม
ก็เลยเอามาแบ่งให้พี่น้องได้รับชมเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็
10 minute early
ติดตามกันไปเด้อจ้า
กินเลย
ยายแมวจะกินเผื่อทุกคนเด้อจ้า
ร้านโปรดแก50 กว่าปีที่แล้วก็มาเหมือนเดิม ยังไม่เปิดเหรอ มาเร็วเกิน วะสันเบพี่น้องวะสันเบเด้อเนี่ย กี่ปีกี่ปีแกก็จะมาร้านเดิมแกนี่ Why we sit outside? We not cold เหรอ แล้ว เขาก็มีมองให้ฟิงไฟอยู่ดอกเว้ยเนาะสู แล้วก็โต๊ะเก่าอีก อ๋อ that one anywhere.
First choice.
<laughs> Take care of him นะ Every time <laughs> ดูแล Next to your dad, okay? I sit next my brother <laughs> my son-in-law, brother-in-law, my son-in-law. คนเริ่มมาเยอะแล้ว
Prawns coming.
Coming now.
Settle down.
ลูกสาวถอดเสื้อแจ็คเก็ตแล้ว เอาทุกคนถอดเพราะว่ามันน้ำมันจะกระเด็นแล้ว ไปจ้าดูแลกันไป
Yeah, put a lemon.
ก็ดูแลพ่อเขาดีนะเนี่ยน่ารักนะเนี่ยลูกสาวเนี่ยพ่อดีอยู่
Butter knife.
ทำไมไม่ต้องใช้แอปเลยอะลูกสาวฉันไม่ต้องใช้แอปเลยอะไม่เหมือนแม่ <laughs> แม่ต้องใช้แอป
I love these tentacles. <laughs>
มีแอบถ่ายมีแอบถ่ายเอา ถ่ายซ้อนถ่ายเอา <laughs> คนถ่าย
Moment of truth.
คนโดนแอบ ถ่าย
Still good? Still the same? Amazing?
<laughs> แกล้งพ่อ มาถ่ายความมืดให้ดูตอนนี้ ความสวยก็ไปอีกแบบเนาะพี่น้องเอาตอนนี้มืดละ ถ่ายร้านอาหารให้ดูนะคะ โอ้ยเสียงน้ำทะเลก็ มีความสุขอย่างเลยยายแมวชอบเสียงน้ำทะเลถ่ายจากข้างนอก
It's like an event. Yeah, it's nice. It's a good day out for everyone.
แอบถ่ายแอบถ่ายคุยธุรกิจกันละ
Yeah. It doesn't cost us anything. We just like collaborate with other small businesses and stuff.
ระหว่างรออีก
Is Jim still working for you?
คอร์สหนึ่ง
Yeah.
main course
Jem, Marina, Lynn, my other Thai friend, you haven't met yet.
กิน first course ไป แล้วตอนนี้รอ main course พี่น้อง
Maybe once.
Mm.
Marina's our graphic designer.
They're all going to be there tomorrow.
Yeah. Lynn is.
Yeah, Lynn's working.
อาหารแมว
Marina's
Yeah. <laughs> Me and you.
<laughs> คิดว่ากินคนเดียว
กินคนเดียว
เหรอ ของเธอเหรอ
กินหอย หอยสด
What's that?
No, you
Crab pasta.
Pasta, green pasta.
Crab.
Crab.
Yeah.
พอขำบอกไม่กินหอยนะแสดงว่าฟังออกแล้วเนี่ย Dad said you were gonna get the linguine and you did.
Your that your one <laughs> that birthday man.
There was nothing else.
What's that the late? What your dinner?
Snapper.
Or snapper?
I want some chips.
อ่ะของโปรดของโปรดอ่ะดิ้ง ของโปรดเนี่ยนะ มาทีไรต้องสั่ง อร่อยไหม <laughs> อ่านเมนูยังไม่จบสิ้นนะ
That's the reception when you come in.
แอบถ่ายลูกเคยพี่น้อง
It's the reception.
มีความแอบถ่าย มีความแอบถ่ายพี่น้อง แอบถ่ายแอบถ่าย โอเค <laughs> กลับแล้วจ้า บางคนก็จะถามเด้ว่าทำไมลูกชายไม่มา พอดีลูกชายลางานไม่ได้จ้าพี่น้อง <laughs> โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า
Said you were gonna get
That your one. <laughs> That birthday. อร่อยไหม มีแอบถ่ายมี อะไรต้องสั่ง อร่อยไหม Your
Said you were gonna get
That your one. <laughs> คิดว่ากินคนเดียว วันเกิดลุงฝรั่ง
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายญาติสนิทมิตรสหายท่านผู้ชมที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมเลยจ้าเด้อตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงเหมือนเดิมจ้า ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องคือว่า วันเกิดคุณเรสอายุ 79 ปียายแมวก็เลยว่าจะทำวิดีโอเก็บไว้ให้ลูกหลานได้รับชม
ที่เก่ากี่ปีกี่ปีก็ร้านอาหารเดิม
ก็เลยเอามาแบ่งให้พี่น้องได้รับชมเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็
10 minute early
ติดตามกันไปเด้อจ้า
กินเละ
ยายแมวจะกินเผื่อทุกคนเด้อจ้า
ร้านโปรดแก 50 กว่าปีที่แล้วก็มาเหมือนเดิม ยังไม่เปิดเหรอ มาเร็วเกิน วะสันเบพี่น้องวะสันเบเด้อเนี่ย กี่ปีกี่ปีแกก็จะมาร้านเดิมแกนี่ Why we sit outside? We not cold เหรอ แล้ว เขาก็มีหมองให้ฟิงไฟอยู่ดอกเว้ยเนาะสู แล้วก็โต๊ะเก่าอีก อ๋อ that one anyway.
First choice.
Take care of him นะ Every time. ดูแล Next to your dad, okay? I sit next my brother <laughs> brother ปะนะ my son in law, brother in law, my son in law. คนเริ่มมาเยอะแล้ว
Prawns coming.
Coming now.
Settle down.
ลูกสาวถอดเสื้อแจ็คเก็ตแล้ว เอาทุกคนถอดเพราะว่ามันน้ำมันจะกระเด็นแล้ว ไปจ้า ดูแลกันไป ก็ดูแลพ่อเขาดีนะเนี่ย น่ารักนะเนี่ยลูกสาวเนี่ย พ่อดีอยู่
Butter knife.
ทำไมไม่ต้องใช้แอปเลยอะลูกสาวฉันไม่ต้องใช้แอปเลยอะไม่เหมือนแม่ <laughs> แม่ต้องใช้แอป
I love these tentacles.
มีแอบถ่าย มีแอบถ่ายเอา ถ่ายซ้อนถ่ายเอา <laughs> คนถ่าย
Moment of truth.
คนโดนแอบถ่าย
Still the same. Amazing.
แกล้งพ่อ มาถ่ายความมืดให้ดูตอนนี้ ความสวยก็ไปอีกแบบเนาะพี่น้องเอาตอนนี้มืดละ ถ่ายร้านอาหารให้ดูนะคะโอ้ยเสียงน้ำทะเลก็ มีความสุขจังเลยยายแมวชอบเสียงน้ำทะเล ถ่ายจากข้างนอก
It's like an event. Yeah, it's nice. It's a good day out for everyone.
แอบถ่ายแอบถ่ายมีธุรกิจกันละ
Yeah. It doesn't cost us anything. We just like collaborate with other small businesses and stuff.
ระหว่างรออีก
Is Gemma still working?
Mm, yeah.
คอร์สหนึ่ง
Wednesday.
main course
Jem, Marina, Lynn, my other Thai friend, you haven't met her yet.
กิน first course ไป แล้วตอนนี้ รอ main course พี่น้อง
Maybe once.
Mm.
Marina's our graphic designer.
They're all going to be there tomorrow.
Yeah. Jem, Lynn is.
Yeah, Lynn's working.
อาหารแมว
Marina's
Yeah. <laughs> Me and you.
<laughs> คิดว่ากินคนเดียว
กินคนเดียว
เหรอ ของเธอเหรอ
กินหอย หอยสด
What's that?
No, you
Crab pasta.
Pasta, green pasta.
Crab.
Crab.
Yeah.
พอขำบอกไม่กินหอยนะแสดงว่าฟังออกแล้วเนี่ย Dad said you were gonna get the linguine and you did.
Your that your one <laughs> that birthday man. What's that the late? What your dinner?
Snapper.
Or snapper?
I want some chips.
อ่ะของโปรดของโปรดอ่ะดิ้งของโปรดด้วยนะ มาทีไรต้องสั่ง อร่อยไหม อ่านเมนูยังไม่จบสิ้นนะ
That's the reception when you come in.
แอบถ่ายลูกเขยพี่น้อง
It's the reception.
มีความแอบถ่าย มีความแอบถ่ายพี่น้อง แอบถ่ายแอบถ่ายโอเค <laughs> กลับแล้วจ้า บางคนก็จะถามเด้ว่าทำไมลูกชายไม่มา พอดีลูกชายลางานไม่ได้จ้าพี่น้อง <laughs> โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า
Said you were gonna get
That your one. <laughs> That birthday. อร่อยไหม มีแอบถ่าย